เนื่องจากกองทัพของมอสโกในวันอาทิตย์ประกาศว่าสามารถครอบครองเมืองอัฟดิอิฟกาของยูเครนได้อย่างสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่ยูเครนถอนกำลังทหารทั้งหมดของตนออกมาหลังการต่อสู้ที่บอกว่าดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามนี้ครับ การยึดครองเมืองอัฟดิอิฟกาถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของรัสเซียในรอบ เก้า เดือน หลังจากการบุกยึดเมืองบาร์มุตเมื่อเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว และเกิดขึ้นในขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนดำเนินมาเกือบ สอง ปีแล้วนะครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าทหารรัสเซียได้บุกเข้าไปในพื้นที่ แปดจุดหก กิโลเมตร และสามารถกดดันให้กองทัพยูเครนถอยร่นไปจากเมืองที่แทบไม่มีประชาชนหลงเหลืออยู่ และเต็มไปด้วยซากปรักหักพังครับ ด้านยูเครนระบุว่าการถอยทัพครั้งนี้มีขึ้นเพื่อรักษาชีวิตทหารเอาไว้จากการถูกล้อมและการต่อสู้อย่างหนักเป็นเวลาหลายเดือน ทำเนียบเครมลินมีแถลงการณ์ในวันอาทิตย์นะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวยกย่องการยึดครองเมืองอัฟดิอิฟกาว่าเป็นชัยชนะสำคัญและยินดีต่อทหารรัสเซียทุกคน สื่อของรัสเซียยังเผยแพร่วิดีโอธงชาติยูเครนถูกนำลงจากยอดอาคารต่างๆในเมืองอัฟดิอิฟกาและมีการนำธงชาติรัสเซียขึ้นไปติดไว้แทนด้วย อย่างไรก็ตามรัสเซียระบุว่ายังคงมีทหารยูเครนบางส่วนที่ป้องกันโรงงานถ่านโค้กและสารเคมีในเมืองดังกล่าวเอาไว้ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียต้องการครอบครอง เพื่อควบคุมอุตสาหกรรมในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนอย่างสมบูรณ์ ทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครนก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดความสูญเสียในสมรภูมิอัฟดิอิฟกาดังกล่าวนะครับ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนเตือนว่าเมืองอัฟดิอิฟกาอาจตกเป็นของรัสเซียหากไม่มีการส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธให้แก่ยูเครน ซึ่งกำลังขาดแคลนกระสุนอย่างหนักอยู่ทำเนียบขาวมีแถลงการว่าประธานาธิบดีไบเดนได้โทรศัพท์ถึงประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในวันเสาร์เพื่อเน้นย้ำถึงพันธกิจของสหรัฐในการสนับสนุนยูเครนและย้ำความจำเป็นของการเร่งผ่านร่างกฎหมายจัดส่งความช่วยเหลือที่ติดขัดอยู่ในรัฐสภาสหรัฐและว่าไม่การไม่เดินหน้าของรัฐสภานะครับจะทำให้รัสเซียได้รับชัยชนะครั้งแรกในรอบหลายเดือนส่วนในการประชุมด้านความมั่นคงที่นครมิวนิกในที่ประเทศเยอรมนีในวันเสาร์เซเลนสกี้ก็ได้กล่าวย้ำถึงปัญหาขาดแคลนอาวุธที่ยูเครนเผชิญอยู่ และว่ารัสเซียมีอาวุธโจมตีพิสัยไกล แต่เรากลับไม่มีอาวุธเพียงพอ ด้านรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนรัสเตม อูเมรอฟกล่าวว่าการถอยทัพจากอัฟดีอิฟกาแสดงให้เห็นว่ายูเครนต้องการระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศที่ทันสมัยเพื่อตอบโต้การโจมตีระยะไกลของรัสเซียรวมทั้งจำเป็นต้องได้รับกระสุนปืนใหญ่อย่างเร่งด่วนด้วยครับคุณสมพศ